อย่างนั้นใครที่กำลังจะซื้อรถเล็กราคาที่เกือบแสน
ครับ
เอาคันนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอเดียไว้ในความคิดนิดนึงแล้วกัน
เอาง่ายๆตอนนี้ราคาที่เฮียจะเปิดเนี่ยแม่งถูกกว่า PCX 160
100,000
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
สวัสดีครับ
ครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ท่าน
ท่านที่ดูอยู่ที่บ้าน
บ้าน
ท่านที่เป็นลูกค้าหน้าร้าน
ร้าน
ร้านเรากว้างขวาง
ขวาง
รถให้เลือกมากมาย
ไม่
รถร้านเรามีแต่รถดีๆรถดีไม่เคยพัง
ดี พังเฮ้ยรถที่นี่ไม่เคยพังนะรถดีๆตลอดเข้าใจป่ะรถดีๆตลอด
เฮ้ย ถึงพังก็ไม่ซ่อม
ซ่อม
อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ไม่มันไม่มีซ่อมอยู่แล้วที่เนี่ยเราดูแลตลอด
ถึงซ่อมก็ใช้ได้
ได้
ผมเฮียตี๋จัดให้
ให้
ของร้าน TS Big Bike
ใบ
เป็นคนดี
ดี
จิตใจดี
ดี
มีศีลธรรม
ทำ
เมียน้อยก็ไม่มี
มีโอ้ยเฮียไม่มีเฮียรักลูกรักเมียคนเดียวเลยแบบ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวพี่เอื้องดูทำไง
ฮะ
เจ๊ดูทำไง
ไม่มีผมแก้แล้ว
เมียน้อยก็ไม่มี
มี ไม่มีผมบอกแล้วไม่มีโอ้โห
ถึงมีก็ไม่เลี้ยง
เลี้ยง
เอ้า
ไม่พูดถึงเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงลูกน้องทุกคน
ถึงเลี้ยงก็ไม่เอา
เอาไม่เฮียเขาเอาอกเอาใจใช่ใช่ใช่
ถึงเอาก็ไม่เลีย
เลีย ไม่ ไอติมต้องเลียดิปะโถ
สาวสวยมีมากมาย
ไม่
เป็นเอดก็ไม่เอา
เอา
เอ้ย
ไม่ใช่เอาอกเอาใจคือว่าเขาเป็นเอดโรคร้ายแล้วเราก็ต้องช่วยค้ำจูให้กำลังใจ
เป็นเอดก็ไม่เอา
เอา
เอาอีกแล้ว
อกเอาใจเขา
ถึงเอาก็ไม่เลีย
เลีย
เอา
ไม่ใช่ ไอติมเราต้องดูด้วย
ลูกน้องร้านนี้มีแต่คนดี
ดี
มีศีลธรรม
ทำ
ม้าก็ไม่ดูด
ดูด ไม่ใช่
ถึงดูดก็ไม่ติด
ติด
เอ้าโอ้โหไปกันใหญ่แล้ว
ไม่ติดไอ้ที่นั่งอยู่นะไม่ติดนะ
ติดดิพี่ติดคุกอ่ะ
นะ เริ่มมาแล้ว
แล้ว
นะเริ่มมาแล้วทุกคนเริ่มมาแล้ว
หลับ
เลียไหม
เลีย
เอาไหม
เอา
ดูดไหม
ดูดดิ
หีหมานะ <laughs> มาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike โอ้โห
ครับแล้วเราชาวคณะนะครับผม
นะมี หลายคอมเมนต์บอกว่าให้เราขายรถว่างจากการขายรถ
ครับ
ให้ไปเล่นตลกร้านหมูกระทะ
หมูกระทะเลย
เดี๋ยวกูเล่นบ้านมึงคนแรกกัน
เจอ
นะ
จริงๆจริงๆแล้วร้านหมูกระทะนี่ติดต่อมาหลายร้านแล้วนะ
ใช่
เราไม่ไปนะ
ทำไมพี่
ผมไม่ไปนะฮะ
นะ
ทำไมไม่ไป
กลัวร้านเขาเจ๊ง
อ๋อ ล่าสุดเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาล
ครับผม
ทำศัลยกรรม ลงท้ายด้วย
อ่ะ
please
จิ๊ด
ติดต่อมา ให้รีวิวให้หน่อย
จะ
รีวิวให้หน่อย
ครับจะเอาผมไปทำศัลยกรรมนะครับ
เพิ่ม เจ้าโลก
เจ้าโลกเจ้าโลก
เพิ่มเขาบอกว่านี่ พี่ตี
ครับ
เพิ่มน้องชายจากน้องชาเขียว
อ่ะ
เป็นช้างใหญ่ในไพศาล
อันนะโอ้โห จะเอาไปรีวิวด้วย
ใช่แล้วก็บอกเฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่า มันหัวเล็กโคนใหญ่หรือเปล่านี่เขาบอกเสริมได้หมด
ทั้งหมดเลย
ตั้งแต่หัว
อ่ะ
เขาบอกฉีดหัวปุ๊บฉีดตั้งแต่หัวได้เลยฟิลเลอร์
ครับผม ลงมาปุ๊บฉีดวันเดียวไข่โตปั๊บ
มี เน่า <laughs> ไม่เน่าไม่เน่าไม่เน่า
ไม่น่า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราอาจจะได้ส่งตัวแทนไป
ครับผมไปทำ
นะรีวิวให้โรงพยาบาลจุดๆๆนะแต่ว่าตัวผมเองเนี่ย
ให้รีวิวให้ใช่ ครับ
ทำไม่ได้
ครับผม
เพราะถ้า คือถ้าทำแล้วก็ต้อง คือมันใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้
ครับ
นะสงสารเขา นะ
และ ผมเองก็คงทำไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เพราะธรรมดาที่มีอยู่ก็ไม่รู้จะเก็บที่ไหนแล้วอ่ะ
โอ้โห
อันนี้เขาไม่เรียกว่าเอาไปเพิ่มเอาไปตัดออกมันใหญ่เกิน
อ๋อ
นะเอ้ารีวิวรถ
ครับ
เข้าใหม่3คัน
ครับผม
CBR 650F Marlboro Edition
F อันน่ะ
เฮ้ย Marlboro Edition
อันน่ะ
รถคันนี้รู้เลยว่าเย็น
ใช่
ทำไมอ่ะ
มาโบโลเขียวอันน่ะ
แล้วถ้าเป็น Marlboro แดง
อ่ะ เข้มเข้มร้อนๆใช่
อ๋อเข้มๆคันนี้รู้เลยว่าเย็น นะสปอนเซอร์มาครบลีโอวินอาคาโปวิก
ครับ
Marlboro
มาครบหมด
เชล
ฮอนด้าเชล
โอ้โหมาครบ
โอ้โห ครบเครื่องเลย
ครบเครื่อง
แล้วบอกเลยคันนี้ ทีเด็ดราคาโจรแน่นอน
อ่ะ
ชิวหน้าแต่งสติ๊กเกอร์แต่งรอบคันนะล้อทอง
ครับผม
ยางหน้าหลังใหม่
ครับ
นะ ครอบคาร์บอนเครื่องซ้ายขวาท่อ slip-on ไป คาร์บอน นะท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้
ท้ายสัตว์
นะโซ่สเตอร์ ใช้ได้
ไม่กิ๊บ
ยาวๆเลย
ครับ
นะ ครอบถังมีแล้วด้วย นะไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ 24,000 โล
โอ้โห
เป็นไง
เสียง สุดจริง
จบ เอาไปใช้ยาวๆยางหน้าหลังก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ
แถม service น้ำมันเครื่องให้ใหม่แล้วด้วย นะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
อยู่ที่
ที่
159,000 บาท
59,000 บาท
โอ้โห เฮ้ย มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
สายย
สายยกสายโดด
กมีเท่าไหร่ก็หมด
หมดเลย
mt07 ทำไมช่วงนี้มันขายโคตรดี
เขาบอกว่ามันเป็นรถที่ใช้งานง่าย
ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วไม่กี่วันไปแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
07ร้านเรา
นี่เพิ่งเข้ามาเนี่ย
บางทีเข้ามาก็จอดมาจอดกำลังไอ้นี่เลยครับรถลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์เห็นเอาเลย
ไปแล้ว
โอ้
ยังไม่ได้รีวิวเลย
นะอ้าว mt07 ปี 2016 สีเหลืองดำ
ครับ
มาพร้อมอะไรแต่งบ้างปั๊มบนอะดรีนาลีน
ครับ
มือคลัตช์อะดรีนาลีน นะท่อ slip-on ปลาย SC
SC เฉียง
ยางหน้าหลัง
ครับ
ใช้ได้ นะห
ท้ายสั้น
้องเครื่องสวย นะ ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับไม่ได้ มีแม่เหล็กแต่พับไม่ได้มันยึดน็อตไว้
<laughs> ติดน็อตยึดน็อตไว้
นะโอเคก็สภาพถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนี่คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเนี่ย
ยังไม่ได้ล้างเพิ่งลงเลย
เดี๋ยวต้องกลับไปล้างใหม่นะยังไม่ได้ล้างนะ
เพิ่งลงเลย
แล้วใหม่คันนี้ อยู่ที่
ตุ๊บปั๊บ
27,000 โล
ครับผม โอ้โห
เฮ้ย
เสียงเอาเรื่องนะ
เอาอีกแล้วตึ๊บตับอีกแล้ว
เนี่ย ตึบตับอีกแล้ว
ตึ๊บตับอีกแล้ว
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เสียงมันตึบตับตึบตับ
ดุดันเร้าใจมาก
เสียงรถจริงนี่สะเทือนนะแต่ว่าในคลิปนี่มันจะดูเบา
สะเทือน
ละ
มันดูเบา
FC หลายคนบอกว่าเสียง ในคลิปมันเบาจังเลย
งั้นอ่ะ
มาลองฟังที่ร้าน
ลองมาฟังที่ร้านดู <laughs> ลองมาฟังที่ร้านดู ว่าสนั่นลั่นทุ่งแค่ไหน
ใครบอกเบาวะ
<laughs>
กรุณา เปิดเสียงแบบเป็น สเตอริโออ่ะ
สเตอริโอ
ใช่ไหมใส่หูฟัง
ครับ
เวลาจะ sound check เสียงพวกท่อพวกอะไรต่างๆเนี่ยใส่หูฟังแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ย
มันตึบจริงตึบจริง
แม่งของแท้ สำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาท
139,000 บาท
คันสุดท้าย
ครับผม
โปรโมชั่นให้เลยโปรโมชั่นให้เลย Z900 ปี 2013 สีดำ
Z800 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 Z800
มันคล้ายกันมันคล้ายกัน
Z800 ปี 18 สีดำ
ครับ
ท่อเทอร์เงางาม
ครับ
ปลาย Akrapovic
โอ้โห Akrapovic
ยางหน้าหลังใหม่
ครับ
ครอบเครื่องมีแล้วกันล้มมีแล้ว กระจกปลายแฮนด์มีแล้วมือเบรกมือคลัตช์แต่งมีแล้ว ท้ายสั้นมีเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะคันนี้ก็ถือว่า สวยพร้อมใช้งาน
สวยนะ
สวยพร้อมใช้งาน
ครับ
พูดอย่างนี้ดีกว่าสวยพร้อมใช้งานนะฮะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 22,000 โล นิ่มๆ
นิ่มๆอาคาไป
มันเป็นอาคาปลายยาวอะอาคาปลายยาว
ยาว
ปึ๊บปึ๊บ
เล้าๆไปเลยไหมคันนี้
ราคาเล้า
สภาพแบบนี้เอาเล้าๆไปเลยไหมสำหรับคนที่กำลังจะมองหา PCX กำลังจะมองหารถเล็กพวก150 155 cc
160อะไรเงี้ย
ราคา 7-8 หมื่น 90,000 แต่ก่อนนี่
โอ้ 106
เมื่อ4 ปีที่แล้วผมซื้อ CB 150 คันนี้ได้ CB 150R เพราะแต่ก่อนที่เราจะเล่นมาเล่นบิ๊กไบค์อ่ะคันนั้นผมซื้อมา
ใช่ CB
90,000 นะ
ฮะ
90,000 ได้สูบเดียว
ครับ
150 พอติดไฟแดงนี่เฮียแซงใครเขาไม่ได้เลย
<laughs>
ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ขยับไปนินจา300ติดไฟแดงโดนเขาอีก
ใช่ โดนก็อีก
ไป ER ทีนี้ไปเรื่อยเลยขึ้นไปเรื่อยเลย
ER
นะ อย่างนั้นใครที่กำลังจะซื้อรถเล็กราคาที่เกือบแสน
ครับ
เอาคันนี้ เป็น เขาเรียกว่าเป็นไอเดียไว้ในความคิดนิดนึงแล้วกัน
เอาง่ายๆตอนนี้ราคาที่เฮียจะเปิดเนี่ยแม่งถูกกว่า PCX 160
150,000 125,000 บาท
125,000 บาท
สดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ นะ
ครับผม
สำหรับท่านใดสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
062-835-2742
ไอ้เหี้ยพอจะจบคลิปไอ้เหี้ยสมองตายเฉยเลย
สมองตาย <laughs>
สมองตายเฉยเลยอ่ะไปสวัสดีครับ